อ่าโอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับในรายการช่วงใหม่นะครับผมช่วงท้าคนทางบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เจอกับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับชื่อบอส
ชื่อบอสนะครับ อ่า น้องคนนี้นะครับทักมาในแฟนเพจนะครับว่าอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่นะครับผม ซึ่งกฎของเรานะครับก็คือว่าใครที่หนึ่งหนึ่งแล้วแพ้นะครับ คนนั้นจะต้องตีบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกห้าขึ้นบวกหกหรือว่าบวกสี่ขึ้นบวกห้านะครับ ถ้าเกิดว่าแตกเนี่ยก็คือมันเป็นเวรกรรมนะครับ แต่ถ้าเกิดติดเนี่ยก็คือกำไรนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังดูทีมของน้องอยู่นะครับผม ส่วนที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็คือแม็กไกวนะครับ อันนี้แม็กไกวบวกห้านะครับ ผมจะให้น้องตีขึ้นบวกหกนะครับ ถ้าเกิดผมชนะนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือว่าจะยังไงนะครับ อ่ะ ส่วนน้องน้องเลือกตัวไหนของพี่
ซาก้าซาก้า
เอาน้องเลือกบูกาโยซาก้านะครับ โอ้โห ตัวนี้เด็กอาร์เซนอลนะครับ ตีขึ้นบวกห้า มาได้นะครับไปเริ่มกันเลย ไปเริ่มกันเลย
อยากขึ้นสโคปบอกเจ็ดจัง
<laughs> นี่มาเริ่มกันเลยฮาแลนด์เฮ้ยมาว่ะกลางโล่งว่ะเอาอีกไหมเนี่ย
เอ้ย
โดนโดนไหม
ไม่โดน
นี่โอ้โหแล้วคาน
อ๋อไม่โดน
แล้วคาน
คาถา
ทำบุญ
คาถา
<laughs> มีคาถาด้วยอึชโอ้ย
โอ้โหพิษยาวอย่างนี้เอบาบู
เฮ้ยเอ็มบาบูเฮ้ยคุ้นเคยตัวนี้คุ้นเคยนะนี่ตัดบอลไงม้วนตัวไปดิไปแล้วนี่แซงไงโอ้โหแม่งเอ้ยส่งผิด
อุ้ย นี่ไงชนไปดิ <laughs>
เฮ้ยชึบสวย
เฮ้ย
ฮาแลนด์ไปบนบ้างเออไปไปไปฮาแลนด์เฮ้ยไม่ใช่โรนลโดนี่ว่ะเฮ้ยตัววิ่ง
ไปไหน
ตัววิ่งโอ้โหวิ่งแซง
จะวิ่งไปไหนล่ะ
แหวนโอ้โหได้อยู่
แว้นเหรอ
นี่ไงนี่ไง
โอ้
แหวนไงแหวนงั้นงั้นงั้นน่ะไปจัดไป
อ๋อไม่ได้ปรับเทคนิคนี่หว่า
โอ้โห จริงนะเนี่ย
ไม่ได้ปรับเทคนิค
นี่ไง
โยก
ได้อยู่ไปแล้วโยกออก
บุยา
ตัดบอลโอ้โห
นานี่โยก
เฮ้ย เฮ้ยนานี้โยกว่ะนานี้นานี้เอ้ยนี่อ่ะ
นานี่นานี่โอ้โห
ปีนไปเลยปีนตะข่ายไปเลย
ยกลอยครับยกลอย
เฮ้ยชิบ
เอออ๋อ
ปุ๊บปุ๊บ
แม็กโท
โทรไปไหนจ้าน้องๆ
แม็กโท อุ้ยโกงเกิร์ตัวไหนเอ็มบัปเป้เหรอ
เออเป้เป้โอ้โหไปไงเรียบร้อยครับลูกนี้ครับยิงไกล
นี่รอดดักด้วย
ระดับแบบ สามพันห้าร้อยห้า ล้านกิโลเมตร สองศูนย์ แล้วฮะ โอ้โห จังหวะนี้ครับ สงสัยคงได้ตีแม็กไกวบวกหกนะครับ ซาก้าคงไม่ได้แอมนะฮะ <laughs> เอา
วิ่งหนี
เอาติงกันเองเฮ้ยอืม
เปิด
เปิด เปิด โดนแหละ
เปิด
โดนแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละเปิด
เฮ้ย
เปิดของจริงมันอย่างนี้
เกินไป เกินไป
เปิดของจริงมันอย่างนี้
ไอ้ฮัน
แล้วก็ปั่น นี่ไง
โอ้โหอะไรวะ
<laughs> เรียบร้อย สู้ เรียบร้อย
โดหลุดเลยอะเรื่องนี้
แปลอังกฤษเป็นไทยอ่ะ มาแล้ว น้องจะบุกเหรอ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นน้อง ใจเย็น
วิ่งหนี
เฮ้ย วิ่งหนี เดี๋ยววิ่งหนี มาบอลมา
อยู่นี่
เฮ้ย โกนิกป๊บ คนนี้มันตำนาน เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย อย่าหลอกล่อ อย่าหลอก อย่าหลอกล่อพี่
หลอกลอยจริง
นี่ไง
โอ้โหยิงอะไรวะเอ็มบาบู
ฟันได้ดัก โอ้โห เออ เอบาบูเหรอ เอ็มบาบู
วิ่งหนีเอ็มบาบูไอคอน
หลอกไง หลอก หลอก
ฮ่า
ฟอร์ด ปึ๊บ โยกก่อน ค่อยๆโยก ค่อยๆโยก ค่อยๆหาเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนละ นี่ไง
เฮ้ย
นิ่มนิ่มเลย
บัง
นิ่มนิ่มเลย โอ้โห สี่ศูนย์แล้วนะฮะ จังหวะนี้ รู้สึกไงการเรายิงบ้างครับน้องครับ
ใช่เหรอ ครับ
รู้สึกไงบ้างฮะ
เฉยๆครับเฉยๆเดี๋ยวครึ่งหลังมีแน่
<laughs> มันต้องอย่างนี้ มามาได้ได้ ใจมันต้องสู้นะ
ยังยังยัง ครึ่งหลังยังมีท้อแต่ไม่ถอย
อย่าเค เอาเรื่องจัด ลูนี่วะ
<laughs> ว้า
ลูนี่โดนฉก ลูนี่โดนฉก เฮ้ย ไม่ออก
อุ้ย
เฮ้ย
ออก
เฮ้ย เบียด โอ้โห ไม่ทันว่ะโห ไอหมู หยุดเลยหมู หมูหยุด อายุซาก้า เฮ้ย โอ้โห ออก ไม่ออกเฉย ไม่ออกเงี้ย เอ้า
เอ้า
<laughs> ฟีฟ่าไง ไกลวะ
สมจริงครับสมจริง
สมจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ได้ครับ รัดฟอร์ด ฮาแลนด์ครับ โยครับ ข้าม
เอ้ย
แล้วมาที่โรนลโดครับ
จะแทงเหรอจะแทงเหรอ
ไม่แทง พี่จะยิงตั้งหากละอ้าว <laughs> ยิงโคตรกากเลยวะ
<laughs> เด็กกาบอกชิว
เดกาชิวชิว ชิวชิวเหรอ
ๆอุ้ย
เดกาฮะ ชิวชิวเหรอ อุ้ย อีกทีนึง โยกไง โอ้โห
โยกไง
เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
เออ
โอ้ย กูคิก บอลกูคิก
เอาบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย โห ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว โอ้โห
อุ้ยเกือบ
เออชึบ โยก ไม่โยกหรอก พี่หยอกเล่น โอ้โห เสา
อยากเล่นเหมือนกันครับ
เฮ้ย มา มา เสา โอ้โห เสาบวกสิบ เอ้ย เลี้ยงเพลินไปแล้ว
เอาแม่งมาเปิดเลยแหละ
เอา <laughs> สลาตันเปิดเหรอ
หม่งไว้แล้วก็เอามาเปิดดิ
<laughs> ฮาแลนด์ครับ โรนลโดครับ ว่าไงครับ แล้วเห็นโล่งๆครับ
เฉียบไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วปั่น เอ้า เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห ไม่ชนเสาได้ไงวะ
เดินวันช่วย
ดูดูช่วย
แบ็คแฮมเออเคลียร์ดิเดี๋ยวโดน
โอ้โห หม่งดิ ได้ดิ โอ้โห พันนะยิงไม่ได้ ใจเย็น บูโน่ยิง โอ้โห ฉลับ
เออโยก
ไม่โดน
โอ้โห แล้วก็เล่นมวยปั้ม
นี่ไง ไปแล้วแตะ แตะอีกรอบนึง โอ้ฟัน โอ้โห ฮาแลนด์เหนื่อย ฮาแลนด์เหนื่อยมาก โอ้โห
อื้อ
โอ้โห
ไง
เล่นอย่างนี้ <laughs> จบแล้ว บอลอบต
บอลกศนพี่ ยิงเลยเหรอ
ยิงดิ
โอ้ย
ยิงดิ มามาตัวใกล้ ตัวใกล้ หลอก พี่หลอก
หลอกหลอกเหรอหลอกเหรอ
หลอกหลอก
อุ้ย
<laughs> เรียบร้อยนะครับ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอาแฟนคลับมาตกหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ น้องเขาสมัครใจนะครับ
อุ้ย
อีกสักลูกไปอีกสักลูกไป
สวย
อีกสักลูกไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
<laughs>
เออเดี๋ยวโดนอีกเออ
นี่ไง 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 วิ่งเหรอ วิ่ง โอ้โหไม่ไกวไม่ไกวได้เลย
วิ่งไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมึงแตกแน่ นี่ไงจะตีซาก้าเหรอ
วิ่งหนีไปดิ
นี่อ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
หมู หมู ไม่
หมูไหมอ่ะหมูไหมอ่ะโอ้ย
ไม่อุ้ย อุ้ย
หมูอะไรวะ
<laughs> เฮ้ย นี่ไงพี่กศน <laughs> ก่อนจบเกม
แดงครับตรงนี้ เอ้า
โอเคนะครับ ผมก็ชนะไม่ได้นะครับ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ไว้เดี๋ยวเราไปดูน้องตีบวกแม็กไกว ขึ้นบวกหกใช่ไหมใช่ปะ
ครับใช่ครับ
จะดูกันท้ายคลิปนะครับ อ่ะ น้องช่วยฝากไปคลิปให้พี่หน่อยชวนกดไลค์กดอะไรเงี้ย
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ผมก็อ่อนให้
<laughs> อ่า โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะเขาเรียกว่าเข้ามาในช่วงช่วงนี้นะครับ ก็อยากอยากจะร่วมสนุกนะครับ ก็สามารถทักแฟนเพจมาได้นะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับแพ้พี่เปรมห้าศูนย์ต้องตีบวกแม็กควายบวกหก กดแล้ว <coughs> ตอนนี้ผมก็อ่อนให้ตอนนี้ผมก็อ่อนให้